ล่าสุดมีคนบอกว่ากิ้งกือกัดแล้วมันเป็นตุ่มเป็นแผลฮะว่ากันว่าน่าจะเป็นพิษกิ้งกือ
อืม
จริงหรือเปล่า นี่ครับผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งออกมาโพสต์เตือนภายในกลุ่มแม่แฝกใหม่เฮาฮักกันเป็นเรื่องของพิษจากกิ้งกือเขาว่า ภาพก็คือไม่ได้เปิดเผยนะว่าเป็นใครนะฮะแต่ว่าให้เห็นตรงแผลมันเป็นตุ่มพุพองตรงนิ้วกลางของเท้า ซึ่งผู้โพสต์นะบอกว่า เตือนกันนะครับเฝ้าระวังลูกๆหลานๆตัวเนอร์ช่วงนี้มันนักกิ้งกือมีพิษนะครับ
นิ้วเน่าเลยนะคุณหนู
น่าเห็นไหม
อืม
นอกจากนี้เพจดราม่าแอดดิตก็ยังโพสต์ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพิษของกิ้งกือบอกข้อความแบบนี้ฮะกิ้งกือปกติจะมีพิษเล็กน้อยเอาไว้ป้องกันตัวเองโดยกิ้งกือจะไม่กัดแต่มีต่อมพิษปล่อยสารพิษออกมาไปโดนก็จะทำให้ระคายเคืองปวดแสบผิวและอาจจะมีตุ่มน้ำขึ้น ถ้าแพ้ อาการหนักก็ควรจะไปพบคุณหมอ จากนั้นชาวเน็ตก็ไปแสดงความเห็นบอกฮะ มันมีพิษด้วยเหรอจับเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ก็เพิ่งรู้ว่ากิ้งกือมันมีพิษ เพิ่งรู้ว่าแผลแบบนี้ตอนเด็กๆเนี่ยก็มีเหมือนกันหลังจากไปเล่นกิ้งกือไม่คิดว่าน้องกัดได้หรือมันมี ความเป็นพิษอยู่ในตัว เนี่ยฮะน้องไม่ได้กัดนี่มีคนมาตอบนะแต่อย่าไปทับเพราะอาจจะทำให้ผิวบริเวณนั้นนะแสบร้อนได้มันออกฤทธิ์ แบบเดียวกันกับไซยาไนด์
อืม
เหรอ
ก็ว่าอย่างนั้น
เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่คงไม่ได้แบบขนาดแบบไซยาไนด์ที่แบบ
เออ
ฆ่าคนนะ
ค่ะ
แต่อาจจะปวดแสบปวดร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายคนบอกว่าเคยโดนพิษจากกิ้งกือเหมือนกันเคยนอนทับตัวมันแล้วเนื้อที่น่องเนี่ยนะเป็นรอยแบบเหมือนกิ้งกือเลยอะ
อืม อ๋อ
แสบร้อนด้วย
อืม
นะบางคนบอกผมเคยนอนแล้วมันมาอยู่ตรงคอปวดแสบปวดร้อนเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ก็เลยไปถามทางกรมการแพทย์ครับโดยสถาบันโรคผิวหนังบอกว่าของมหาวิทยาลัยมหิดลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่า สถาบันโรคผิวหนังให้ข้อมูลเกี่ยวกับพิษของกิ้งกือบอกว่า กิ้งกือบางสายพันธุ์มันจะมีต่อมพิษอยู่สองข้างลำตัว
อ๋อเหรอ
สามารถฉีดสารพิษได้ไกลและมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการแสบ
อ๋อ
เป็นผื่นแดง
เออ
หากโดนผิวหนัง
เออเป็นความรู้เลยนะ
หรือเข้าตานี่ระคายเคืองเลยนะ
สรุปคือมีพิษ
มีพิษ
มีพิษ
เออ
แต่กิ้งกือไม่กัดนะฮะ
ครับ
หากใครถูกพิษของกิ้งกือให้ล้างด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำสบู่ลดการระคายเคืองนะแล้วก็ทายาแก้อักเสบบริเวณที่โดน หากอาการหายมันก็จะหายได้ภายใน5วัน7วัน
อืม
แต่หากพิษเข้าตาให้รีบล้างน้ำด้วยน้ำสะอาดและไปพบแพทย์ทันทีเพื่อป้องกันการอักเสบ
อืม
สรุปว่ากิ้งกือ
มี
มีนะพิษ
มีพิษ ครับ
แต่มันไม่ได้กัดนะฮะแต่ว่าเราไปทับมันสารบางตัวอาจจะทำให้ระคายเคือง
เช่นเหยียบโดยไม่รู้ตัวโดยไม่
ครับ
ใช่
ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่